ตำบลคำแก้ว
นะครับวันนี้ก็
อำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬ สวัสดีครับ FC ท่านผู้ชมเบิดสุผู้ทุกคน เอามื้อนี้สิพามาทำความรู้จักตำบลคำแก้วกันจักหน่อย ตำบลคำแก้วนี่มีอยู่13หมู่บ้าน เพิ่นอยู่อาศัยอยู่เนาะสภาพภูมิประเทศเพิ่นนี่เป็นที่ราบลุ่มเนาะ สลับกับเนินเตี้ยๆนิดๆหน่อยๆส่วนมากที่เป็นที่ราบลุ่มเป็นส่วนใหญ่ เพิ่น มีน้ำมีในหลายเด้อ แต่ละหมู่บ้าน เพิ่นก็ทำมาหาอยู่หากินตามลุ่มน้ำนี่ล่ะ อันนี้บ่พ้นเนาะคนอยู่ใกล้น้ำก็ต้องมีเรือล่ะ มื้อนี้สิพามา ซ้อมเบิ่งตำบลคำแก้ว ฝ่ายปกครองกับฝ่ายบริหารเนาะเพิ่นร่วมกัน จัดงาน กิจกรรมขึ้น กิจกรรมงานแข่งเรือ คน13หมู่บ้านนี่ เอาเรือมาแข่งมาพายแข่งกัน แข่งวงภายในเนาะแข่งภายในตำบลเพิ่นนี่แหละ ตำบลคำแก้วนี่แหละ13ลำ ลำละ10ไม่เกิน12ฝีพาย เป็นการแข่งภายในกันสร้าง ความสัมพันธ์ สมัครสมานสามัคคี อันนี้คน13หมู่บ้านก็มาร่วมตัวกันอยู่นี่แหละ ร่วมตัวกันอยู่หนองบ่อออง หนองบ่ออองนี่เป็นหนองบักใหญ่เนาะ คน13หมู่บ้านมากางเต็นท์เอาเรือมาพายแข่งกันม่วนเฮิบเฮิบอยู่นี่เดี๋ยวสิพายางซ้อมมึง <laughs> โอ้ยอ่อนซ้อนคนม่วนเด้ <laughs> แต่ละบ้านแต่ละบ้านแต่ละทีมก็ใส่ชุดใส่เสื้อคนละสีละสันไปโอ้ย ทีมไผทีมมัน มีเรือไผเรือมันเด้ ค่ายนั่นค่ายนี่วัดนั่นวัดนี่ว่าไปแล้วเจ้าแม่นั่นเจ้าพ่อนี่ว่าไปแล้วค่ายเรือทั่วไปเนาะ เพิ่นก็ เฮ็ดเป็นประเพณีมา กิจกรรมประเพณีของตำบลเพิ่นมาหลายปีแล้วล่ะพี่น้อง อันนี้เป็นครั้งที่เท่าใดล่ะบุ เฮาสิก็สิพยายามย่างเนาะย่างไปเลาะเบิ่งให้มันครบทุกหมู่บ้าน แต่ละหมู่บ้านหมู่บ้านเพิ่นสิใส่ เสื้อมาบ่คือกันเด้มันสิเป็นหมู่ไผหมู่มันทีมไผทีมมัน มีชื่อป้ายชื่อเรือเพิ่นอยู่ทางหลังดอกสังเกตง่ายๆเนาะ โอ้อ่อนซ้อนเนาะพี่น้องอ่อนซ้อน บ้านเพิ่น ตำบลเพิ่น บ้านเฮาเป็นบ้านดงเนาะแต่ป่าแต่ดงบ่มีแม่น้ำแล้ว บ่มีโอกาสที่ได้แข่งเรือคือเพิ่นล่ะเนาะ ย้ายมาอยู่ทางลุ่มพี่ซะบ่หรือทางแม่น้ำพี่ซะบ่นำเพิ่นซะบ่ ก็สิได้มาร่วมกิจกรรมม่วนๆแบบนี้ ฮะ พายางเลาะไปเรื่อยๆมันครบทุกหมู่บ้านล่ะ ก็มากันเต็มเทียบอยู่ปูเสื้อปูสาดอยู่ในเต็นท์นี่หอบลูกผูกหลานมา แตกแซวแซวบ่ม่วนแฮง บางมองก็เอาเพลงมาเปิดฟ้อนฮึบฮึบฮึบกันอยู่บ่ เอาท่าตัวละเนาะอ๋อมันเฮายางมานี่มันครบได้จักบ้านแล้วล่ะนี่ บ้านใดบ่ครบก็ทวงเด้อคันพ้อกันเทื่อหน้าก็ได้ มันยังบ่ครบทุกหมู่บ้านให้เนาะ ไป ย่างไปเรื่อยๆแล้วเขาเจ้าก็ตั้งเป็นวงไผบ้านวงมันกลุ่มไผกลุ่มมัน กินน้ำกินในกินท่ากันอยู่ อากาศก็สีร้อนๆจักหน่อยมื้อนี้ มื้อนี้เพิ่นเป็นแข่งภายในเนาะมื้ออื่นค่อยสิแม่น อื่นค่อยสิเป็น เปิดโอเพ่นเนาะโอเพ่นในตำบลอื่นให้เขตอื่นเพิ่นเอาเรือเข้ามาแข่งได้ มื้อนี้เพิ่นขอเอาภายในซะก่อนม่วนๆซะก่อนแข็งๆซะก่อนว่าซั่นว่า มื้ออื่นก็ม่วนต่อกันอีกคือเก่าหั่นล่ะวะ มาทางนอกเขามารวมแฮงม่วนแฮงกว่าเก่าพุ่นล่ะ มีกิจกรรมงานประเพณีแข่งเรือแบบนี้ก็ดีนะครับดีไปอีกแบบนึง คนหนุ่มคนนั้นเยาวชน ของแต่ละหมู่บ้านนะครับก็สิห่างไกลยาเสพติดได้ อยู่แล้วยามแลงก็มาซ้อมเรือกันที่หนองไปแล้วเนาะ หลังจากนั้นก็จัดทีมกันออกล่าเงินรางวัล ไปจังหวัดนั่นไปจังหวัดนี่ ครับเนาะเพราะว่า ช่วงเดือน9เดือน10เดือน11นะครับ10เดือน12นี่ เป็นเทศกาลบุญแข่งเรือกันจัดกันอยู่ทั่วประเทศ กันมีทีมดีๆแข็งแกร่งดีๆนะครับก็สามารถ ไปหาล่าเงินรางวัลล่าถ้วยพระราชทาน ว่าสังเกตเบื้องแล้ว ภาคอีสาน กับภาคกลางนะครับก็จะจัดงานบุญแข่งเรือกัน โอ้มาเต้นนี่คือเป็นตะเขาท่าแต่เนาะบัดนี้เนาะ อ๋อก็มาฮอดเต้นนี่มันสิหนีนี่ไปใส่ได้บัดนี้ พ่อมองมวนซะแล้วบัดนี้ ก็อยู่นี่ซะแล้ว อ๋อเกือบหนีจากหมองนี้บ่ได้เว้ยเนาะขอยางต่อกัน โอ้ผู้สาวกำลังย่างไปทางนี้เลยเนาะ สวนทางกับผู้สาวสำน้อยพอดี เอา ยับปีเข้ายับอีกก็ท่านบ่ครบทุกหมู่บ้านเด้นี่ ลูกพ่อกันสุนาสุตาสมบ่ ย่างต่อไปเรื่อยแล้วครับ ให้มันทั่วมาถึงซะก่อนโอ้ได้บรรยากาศดีแท้มองนั่งกินน้ำกินในนี่ไหม อยู่ฟัง หนองนี่เนาะ โอ้ยมันก็ได้บรรยากาศพูดแล้วนี่เนาะ อันนี้ขนาดงานระดับตำบลนี่นี่ ผู้คนก็หลายหลายบรรยากาศก็สุดยอด บ่แม่นงานระดับจังหวัดนะครับในงานระดับตำบล แบบบ้านๆเฮานี่แหละ สุดยอดเลยโอ้เฉลียนไปใส่ผู้สาวเสื้อดำแม่ญาติผู้บ่าวเห็นหน้าสติเดี๋ยวนี้ โอ้ยส่งญาติคือเลยตัวเนาะ เห็นแล้วบางยาผู้บ่าวเห็นแล้วแบบๆรถ แม่นแท้ๆรถ ผู้บ่าวก็สิว่าแล้วแม่ เอาเห็นแล้วเห็นแล้ว จังซั่นนะแม่เว้ย ไปส่งยานคือรอยพูดเนาะ ย่างไปย่างมากับแผนกเรือกำลังเกียดนำเรือขึ้นไปเทียบทุนกันละ ย่างกันต่อ โอ้อ่อนซ่อนคนมาเที่ยวหลายขนาดปานงานระดับจังหวัดนะครับ เพราะว่า สภาพพื้นที่มันไทยเนาะอยู่กลางหนองกลางทงนี่วิวงามสวยงาม อากาศก็ดีเย็นลมพัดดี อันนี้เป็น ฝีพาย เจ้าน้องเนาะธิดาบ่อออง เจ้าของหนองเพิ่น โชคหมานเด้อปีนี้ได้แชมป์เด้อธิดาบ่ออองก็ได้ เอาละครับเนาะยังไงก็ฝากช่องเฮาบ้านสามโคก channel ในทาง YouTube บ้านสามโคกสตูดิโอในทางแฟนเพจ Facebook ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ไปกันก่อนครับพบกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ